สวัสดีค่ะ ดิฉันลัคนาพรหมพันนาค่ะ จะมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับการเขียนบทความรีวิวสินค้านะคะ ซึ่งการเขียนบทความรีวิวสินค้านี่อาจจะเขียนเล่าเรื่องจากความคิดเห็นก็ได้ค่ะ หรือว่าการเล่าเรื่องจากประสบการณ์ที่เราเคยใช้สินค้านั้นๆ ซึ่งจุดประสงค์ของการเล่าเรื่องเนี่ยเราอาจจะเล่าเรื่องเพราะว่าเราอยากจะเล่าเรื่อง เราอยากจะแบ่งปัน เราอยากจะแชร์ความรู้สึกหรือความคิดเห็นกับคนอื่นๆ การเขียนรีวิวสินค้า มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าของคนทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยเวลาที่ค้นหาในอินเทอร์เน็ต หรือว่า เจอในโฆษณาในทีวีในวิทยุในหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมักจะมาค้นหารีวิวก่อนค่ะ มาค้นหาดูซิว่ามีใครเขียนรีวิวไว้ยังไงบ้าง น่าสนใจไหม น่าใช้ไหม ผลลัพธ์ของสินค้านั้นเป็นยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้น ผู้คนจึงให้ความสำคัญกับเรื่องของการเขียนรีวิวสินค้า เพราะว่ามีผลต่อการตัดสินใจหรือว่ามีผลต่อยอดขายของสินค้านั้นๆนั่นเองค่ะ ในเรื่องของวิธีการเขียน รีวิวสินค้าเนี่ยนะคะ เราอาจ จะเขียนด้วยรูปแบบหรือโครงสร้างง่ายๆเลยก็ได้ค่ะนะคะ โครงสร้างง่ายๆเลยคือสามส่วนด้วยกัน คือส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนนำ ส่วนที่สองเป็นเนื้อหาหรือเป็นรายละเอียดนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามนั้นเป็นส่วนสรุปนะคะ ส่วนนำ คือเป็นส่วนที่บอกปัญหาของลูกค้านะคะ หรืออาจจะบอกจุดเด่นของสินค้า หรือว่าจะบอกผลลัพธ์ของสินค้าก็ได้นะคะ ก็คือไฮไลท์นั่นเอง เพราะฉะนั้นส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่จะต้องให้ความสำคัญนะคะ เป็นส่วนที่จะสร้างการรับรู้ สร้างการจดจำนะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่จะทำให้ผู้คนตัดสินใจอ่านบทความ เป็นส่วนที่จะทำให้ผู้คนตัดสินใจที่จะไปซื้อสินค้ามาใช้ การให้ความสำคัญกับบทนำเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญต่อการเป็นมืออาชีพต่อไปในอนาคต แล้วต่อไปในส่วนของเนื้อหาการเขียนรีวิวนะคะ เราต้องเล่าจากประสบการณ์ของเราเอง เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้ถ้อยคำสำนวนของเราเองค่ะ เขียนด้วยภาษาของเราเอง มันจะต้องมาจากความรู้สึกของเราเอง มาจากถ้อยคำของเราเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ ขอแค่ให้สะกดถูกค่ะ ส่วนสำคัญของการใช้ภาษาในการเขียนนะคะ สะกดถ้อยคำให้ถูก เลือกใช้ถ้อยคำที่มีความหมายถูกต้องกลมกลืนกับเรื่องที่เราเขียนถ้าไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าคำไหนเราจะเขียนถูกเขียนผิดอะไรต่างๆเช็คก่อนค่ะอย่าปล่อยผ่านนะคะถ้าคำไหนไม่แน่ใจไม่มั่นใจตรวจสอบจากพจนานุกรมฉบับออนไลน์ก่อนเลยค่ะอย่าค้นหาแค่ใน Google อย่างเดียวนะคะเพราะใน Google จะมีคำที่ปรากฏขึ้นมาทั้งคำที่ถูกต้องและคำที่ผิดเพราะฉะนั้นเช็คจากพจนานุกรมดีที่สุดค่ะเราจะได้คำตอบสุดท้ายนะคือคำตอบที่ถูกต้องชัดเจนเคลียร์ได้เลยจากนั้นภาพประกอบค่ะถ้าเป็นการเขียนเล่าเรื่องจากประสบการณ์ใช่ไหมภาพประกอบก็ต้องเป็นภาพของเราเองค่ะภาพประกอบที่เราถ่ายเองจะถ่ายจากมือถือหรือจะถ่ายจากกล้องถ่ายอะไรต่างๆไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าภาพจะสวยงามอะไรยังไงสนใจแค่ว่าให้ภาพชัดๆก็พอนะคะให้ภาพชัดอ่านะคะในเรื่องของการถ่ายภาพอ่านะคะอันดับต่อไปคือบอกเหตุผลว่าผู้คนส่วนใหญ่อะค่ะอยากรู้เวลาอ่านรีวิวเนี่ยเราอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงซื้ออ่ายี่ห้อนี้ทำไมเขาซื้ออ่าแบรนด์นี้ทำไมถึงซื้อรุ่นนี้ผู้คนอยากรู้ค่ะอยากรู้ความคิดเห็นอยากรู้ความรู้สึกของคนอื่นๆเพราะฉะนั้นบอกเล่าความรู้สึกของเราไปผลเราอาจจะ แปลกประหลาดอะไรยังไงก็แล้วแต่มันมันคือประสบการณ์ของเราหรือความคิดเห็นส่วนตัวของเราไงจากนั้นก็อธิบายค่ะอธิบายรายละเอียดไม่ต้องแบบโอ้โหขนข้อมูลมาส่วนผสมมีอันนู้นอันนี้กี่มิลลิกรัมการเขียนเล่าเรื่องในฐานะของบุคคลธรรมดาหรือคนทั่วๆไปเนี่ยเราคงไม่มีข้อมูลวิชาการแน่นหนาหรือแน่นหนักมากมายอะไรอย่างขนาดนั้นนะคะเอาแค่ธรรมดาธรรมดาก็พอค่ะบอกจุดเด่นของสินค้าค่ะบอกนะถ้าบอกได้นะถ้าหรือถ้าเราบอกบอกไม่ได้เราบอกว่าไม่รู้มันไม่รู้จุดเด่นอะไรเลยก็บอกภาพรวมแทนแค่นั้นก็ได้ค่ะนะคะ ถ้ามีเรื่องของกลิ่นเรื่องของรสชาติเรื่องของสีสันหรือเรื่องของสัมผัสนะคะสัมผัสตัวสินค้าเราสัมผัสแล้วรู้สึกเป็นยังไงก็จะทำให้ผู้คนจินตนาการหรือนึกภาพออกตามเรานะคะแล้วก็ภาพทดลองใช้สินค้าอันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะถ้าบอกว่าเรารีวิวจากประสบการณ์ตรง การมีภาพทดลองใช้สินค้าเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบ confirm หรือตัวยืนยันว่าเราใช้จริงอ่ะนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยฉันซื้อมาใช้นะแต่ว่าไม่มีภาพของการใช้สินค้าเลยผู้คนก็จะเริ่มเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะในใจแล้วนะคะว่าอะไรยังไงเธอใช้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็มีภาพการทดลองใช้สินค้านะคะต่างๆถ่ายภาพมาในมุมมองต่างๆหรือสองสามภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะจากนั้นก็บอกผลลัพธ์ค่ะคือคือหลังจากใช้สินค้าใช้เตาอบนี่แล้วเป็นยังไงใช้ไดร์เป่าผมแล้วเป็นยังไงความรู้สึกของเราค่ะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะแล้วก็วิธีการใช้ บอกวิธีการใช้ด้วยก็ได้นะคะว่าเราอ่ะเราใช้ยังไงและก็บอกราคาค่ะนะคะบอกราคาของสินค้าด้วยนะคะเพื่อที่คนจะได้ตัดสินใจเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่พออ่านรายละเอียดมาแล้วแล้วพอมาลำดับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าวเริ่มมองหาราคาแล้วค่ะว่าเอ๊ะราคาเท่าไหร่อ่าน่าจะซื้อไหมอ่างบประมาณของฉันมีพอที่จะซื้อไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาก็จะเริ่มตัดสินใจอ่ะนอกจากนั้นช่องทางการสั่งซื้อค่ะผู้คนมักจะ เริ่มสงสัยเริ่มเริ่มพอพออยากซื้อพออยากซื้อซื้อที่ไหนอ่ะเออนะซื้อที่ไหนยังไงอะไรต่างๆนะคะถ้าเราบอกได้บอกนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าไม่มีก็บอกบอกเขาว่าให้ไปค้นหาดูไปลอง search หาดูใน ในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะเขาก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้นนี้คือลักษณะของการเขียนบทความรีวิวสินค้าข้อควรระวังนะคะข้อควรระวังถึงแม้ว่าจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราก็จริงนะคะแต่ว่าอย่าเขียนลบๆเพราะว่าข้อมูลลบๆอะนะคะก็จะส่งผลกระทบต่อเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของสินค้านั้นๆแล้วเราอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเราแบบ รู้สึกแย่กับสินค้านั้นๆล่ะเรามีความรู้สึกลบกับสินค้านั้นๆล่ะนะคะเราจะเป่าประกาศบอกคนอื่นๆไม่ได้เหรอเราอย่าลืมคำนึงถึงเรื่องนี้นะคะในเรื่องของ กฎหมาย Fair Use นะคะหรือว่าการใช้ลิขสิทธิ์ที่เป็นธรรมบอกว่าเราสามารถรีวิวสินค้าหรือว่าแสดงความคิดเห็นต่อสินค้าเนี่ยได้แต่จะต้องไม่กระทบกระเทือนต่อผลประโยชน์ของเจ้าของสินค้านะคะถ้าเรารีวิวหรือว่าเราพูดลบๆออกไปเนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือนหรือเจ้าของสินค้าหรือเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของธุรกิจเขาอาจจะใช้สิทธิ์ในข้อนี้ได้นะคะสิทธิ์ในเรื่องของการปกป้องผลประโยชน์ของเขาแล้วถ้าเราอยากบอกจริงๆล่ะโปรดแจ้งเจ้าของสินค้าโดยตรง บอกเขาโดยตรงเลยหาหาช่องทางติดต่ออีทางอีเมลทาง โทรศัพท์หรือว่าทาง จดหมายหรือทางใดๆก็ตามทางแชททางอะไรต่างๆหาช่องทางติดต่อเขาช่องทางใดช่องทางหนึ่งแล้วก็พิมพ์บอกเขาไปเลยค่ะว่าความรู้สึกของเราหลังจากใช้สินค้าแล้วเรารู้สึกไม่ดีเลยอยากจะให้เขาปรับปรุงอะไรยังไงต่างๆเนี้ยบอกไปได้ถ้าจะชมใครชมออกสื่อชมในที่สาธารณะแต่ถ้าจะตำหนิใครอาจจะตำหนิติเตียนจะ ดุด่าว่ากล่าวใครเนี่ยให้บอกเป็นการส่วนตัวอย่าประกาศออกสื่อสาธารณะหลังจากที่เราบอกเขาแล้วแจ้งเขาแล้วเขาจะปรับปรุงหรือไม่ปรับปรุงอันนั้นเป็นเรื่องของเขา นะคะเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วนะคะอ่ะก็ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ในเรื่องของการเขียนรีวิวนะคะตัวอย่างการเขียนรีวิวนะคะอย่างเช่นเซรั่มฟื้นฟูความชุ่มชื้น เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าเนี่ยนะคะ ตัวเริ่มต้นบทความนะคะเขาก็จะเนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มต้นมาว่าบทไอ้ตัวเซรั่มเนี้ยนะคะน่าสนใจยังไงนะคะน่าสนใจยังไงจากนั้นก็จะบอกรายละเอียดนะคะบอกรายละเอียดของสินค้าว่ามีข้อมูลมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องของรูปนะคะเขาก็จะใช้รูปประกอบนะคะขั้นเป็นระยะระยะมาบอกไอตัวบรรจุภัณฑ์นะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็บอกตัวเนื้อหาไอตัวเนื้อเนื้อเนื้อของเซรั่มอะค่ะว่าเป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็บอกวิธีการใช้บอกราคาแล้วก็บอกช่องทางการติดต่อการสั่งซื้ออะไรต่างๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบง่ายๆค่ะของการเขียนรีวิวสำหรับวันนี้นะคะการเขียนบทความรีวิวนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะคะในการเขียนรีวิวสินค้าแล้วก็ได้ข้อคิดในเรื่องของการเขียนรีวิวถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากจะรีวิวลบๆให้เรายั้งไว้ก่อนนะคะยั้งยั้งความคิดของเราไว้ก่อนนะคะเพราะอาจจะสร้างผลกระทบเรื่องร้ายๆสำหรับเราเองนะคะอาจจะสร้างผลเสียต่อตัวเราเองในเรื่องของการเขียนรีวิวในแง่ลบนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการเขียนรีวิวนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ